อืม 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 ร้อน อืมร้อน ร้อนร้อนร้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านปิ้งย่างหม่าล่านายน้อยนะคะ อยู่ที่ซอยวัดด่านสำโรงนี่เองนะคะเขาบอกว่าสโลแกนร้านนี้เผ็ดปากเบิร์นเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรีวิวกันดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้นะคะก็มีหลากหลายมากเลย เริ่มต้นที่ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเบคอนเห็ดเข็มทองกับเบคอนพันไส้กรอกเนี่ยจะเป็นไม้ละสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดด้วยค่ะสิบแถมหนึ่งค่ะลุยกันไปเลย โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้เอาอันนี้ นี่นี่เลือกใส่กล่องแบบนี้
Okay.
นี่ อันนี้หมูสามชั้นเด็ดมาก แล้วก็อันนี้หมูสันคอ นี่ สามไม้ ค่ะแล้วก็นี่นะมีเห็ดด้วย
ยังครับเนี่ย อันนี้
อันนี้สาหร่ายพันกุ้ง
เท่าไหร่ครับ
กี่ไม้แล้วอ่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบาท
สอง
สามไม้ฟรีไปแล้วสามไม้
สี่หก แปดไม้แล้วค่ะ
ครับ
เก้า เอาอะไรอีกดีอ่ะ พี่ค่ะครบหรือยัง
ครับ สองไม้
สิบสองไม้เกินไม้หนึ่งใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเอาเลย
ได้ ไม่เป็นไรแถมให้เลยครับ
ยี่ไม่อยู่พ่อค้าใจดีพ่อค้าใจดีมาก
เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางดีครับ
เอาเผ็ดน้อยค่ะนี่มีเลือกระดับด้วยนะความเผ็ดมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางด้วยมีถ้าใครไม่กินเผ็ดมากก็สั่งได้เผ็ดน้อย ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ปิ้งย่างหม่าล่านายน้อยเนาะเขาก็จะเปิดวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มนะคะ หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ อยู่ในซอยวัดด่านสำโรงนะคะ อยู่แถวแถวฝั่งตรงข้ามกับซอย สี่สิบเก้า นะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาลองก็มาลองได้เนาะตอนนี้มีโปรโมชั่น สิบแถมหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอบอกว่าพ่อค้าร้านนี้เด็ดมากนะคะ มาลองชิมกันได้นะคะ ได้แล้วค่ะ มาลองชิมกันเลย อืม อืม หอมมาก อืม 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 เขาราดน้ำจิ้มมาให้แบบนี้เป็นแก้วใช่ไหมมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก เพราะสั่งเผ็ดน้อยนะ เพราะว่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ เพราะว่าร้านเนี้ยแซ่บ เผ็ดแซ่บมาก confirm อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะอืม อืม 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 ร้อน อืมร้อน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  ร้อน จริงๆอ่ะพอเราสั่งเผ็ดน้อยใช่ป่ะมันก็จะไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเผ็ดมากก็สั่งเผ็ดมากได้ แล้วน้ำซอสเขาเนี่ยเป็นน้ำซอสแบบว่าเข้มข้นมากมันก็จะมีความแบบว่า เค็มๆหวานๆนะแล้วก็แบบว่าแบบ มาซอสแบบเข้มข้นเนี่ยฮะฮะ อืม ไม่ค่อยแบบหวานอ่ะอร่อย อร่อยมาก อืม ชอบอ่ะ อืม อืม อ่ะ แล้วร้านนี้นะ คนมาตลอดแน่นตลอดขอบอกว่าร้านเขาขายดีมาก พ่อค้าก็เด็ดด้วย
Oh no!
อืม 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 โอ้ย อืม ซอยวัดด่านสำโรงนะคะ เข้าได้จากสองทางเข้าได้จากสุขุมวิทก็ได้หรือว่าเข้าจากศรีนครินทร์ก็ได้นะคะ
Okay.
เนี่ย ถ้าใครผ่านมาพูดเลย ต้องแวะต้องแวะพูดเลย ไป เนี่ยคำสุดท้าย เดี๋ยวแบ่งตากล้องกินบ้าง
Oh no!
อืม อืม อร่อยมาก ไป อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะ